การหารเศษส่วนนะคะในการหารเศษส่วนนะคะเราจะทำโดยการคูณตัวตั้งด้วยส่วนกลับของตัวหารนะคะ ง่ายๆเลยก็คือเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณนะคะตัวตั้งคงเดิมนะคะ คูณด้วยส่วนกลับของตัวหารก็คือนำตัวหารไป กลับจากส่วนเป็นเศษเศษเป็นส่วนนะคะไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะตัวอย่างที่1นะคะ5หารเศษ10ส่วน13นะคะ ไปดูวิธีทำนะคะ5หารเศษ10ส่วน13นะคะเราจะเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณนะคะตัวตั้งคงเดิมนะคะจะมาเปลี่ยนตัวหารนะคะตัวหารเป็นส่วนกลับนะคะตัวนี้ก็คือกลับเศษเป็นส่วนส่วนเป็นเศษนะคะมาทำกันเลยนะคะข้อนี้นะคะเท่ากับนะคะ5นะคะ เหมือนเดิมนะคะหารเป็นคูณนะคะ10ส่วน13เป็น13ส่วน10นะเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้อยู่ในรูปของการคูณนะคะพออยู่ในรูปของการคูณเราจะดำเนินการคูณเหมือนกับการคูณเศษส่วนที่เราเรียนผ่านมาแล้วนะคะ มาคูณกันเลยนะคะข้อนี้5ก็คือจำนวนเต็มทุกจำนวนนะคะครูพูดไปแล้วนะคะมีส่วนเป็น1นะคะเพราะนั้น5จะอยู่ในการคูณของเศษนะคะ5คูณ13นะคะส่วนนะคะข้างล่างคือ10นะคะตัวนี้นะคะเป็น5คูณ13ส่วน10นะคะ มาดูก่อนนะคะว่ามีตัวไหนสามารถตัดทอนลงมาได้ไหมนะคะจะได้ง่ายขึ้นในการทำโจทย์นะคะข้อนี้ตัดทอนได้นะคะ5กับ10นะคะ5ตัดได้นะคะ5นะคะ1เป็น5เรียบร้อยนะคะ5 2เป็น10นะคะหมดแล้วนะคะข้างบนเหลือ1ค่ะ1คูณ13ได้13นะคะข้างล่างเหลือ2ค่ะข้อนี้ได้เป็นเศษ13ส่วน2นะคะตัวนี้เป็นเศษเกินนะคะต่อนะคะเศษเกินต้องทำให้เป็นจำนวนคละนะคะเราถึงจะตอบได้นะคะทำยังไงคะทำให้เป็นจำนวนคละนะคะไม่รู้ว่าลืมหรือยังนะคะข้อนี้นะคะ เอาเศษเป็นตัวตั้งนะคะแล้วนำส่วนไปหารค่ะ2เท่าไหร่คะ2 6 12นะคะเศษ1ส่วนคงเดิมก็คือ2นะคะเพราะนั้นข้อนี้ได้6เศษ1ส่วน2นะคะตอบนะคะ6เศษ1ส่วน2ไปดูตัวอย่างถัดไปนะคะข้อนี้นะคะ2เศษ2ส่วน3หาร 4นะคะส่วน15นะคะเศษ4ส่วน15มาดูในส่วนของวิธีทำนะคะจะเห็นว่าตัวนี้เป็นจำนวนคละนะคะจำนวนคละนะคะหารด้วยเศษส่วนนะคะเราจะมาเปลี่ยนจำนวนคละตัวนี้นะคะให้เป็นเศษเกินนะคะก่อนที่เราจะทำการหารนะคะตัวนี้เปลี่ยนเลยนะคะไม่รู้ว่าลืมหรือยังนะคะ2 3เป็น6 6บวก2เป็น8ข้อนี้ตัวตั้งนะคะตัวตั้งได้เศษ8ส่วน3ยังคงเดิมนะคะเพียงแต่ว่าตัวตั้งที่เป็นจำนวนคละครูเปลี่ยนให้มันเป็นเศษเกินแต่ก็คือจำนวนเดิมนะคะเศษ8ส่วน3นะคะแล้วเราจะมาเปลี่ยนเครื่องหมายหารตัวนี้ให้เป็นเครื่องหมายคูณนะคะเปลี่ยนเลยแล้วตัวหารนะคะเศษ4ส่วน15กลับค่ะ เป็นเศษ15ส่วน4นะคะข้อนี้ก็จะได้เป็นเศษ8ส่วน3ตัวตั้งคูณนะคะเศษ15ส่วน4นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะจะมาดำเนินการหาในรูปของการคูณเศษส่วนนะคะ มาเลยค่ะ8คูณ15นะคะส่วนค่ะยาวเลยค่ะ3นะคะ3คูณ4นะคะทีนี้พิจารณาก่อนนะคะว่ามีคู่ไหนตัวไหนสามารถตัดทอนได้นะคะเพื่อให้ง่ายขึ้นในการทำโจทย์นะคะ8กับ3ไม่ได้นะคะ8กับ4ตัวนี้ได้นะคะระหว่างเศษกับส่วนนะคะไม่ใช่เศษกับเศษส่วนกับส่วนนะคะ8กับ4ได้นะคะเอา4นะคะ4 1เป็น4ตัด4เรียบร้อยตัวนี้เหลือ1 4 2เป็น8ตัด8เรียบร้อยตัวนี้เหลือ2เรียบร้อยแล้วคู่นี้นะคะมาดูคู่ที่เหลือนะคะทีนี้เหลือ15กับ3ที่อยู่ข้างล่างนะคะ15กับ3ตัวนี้ก็ได้นะคะ3ได้นะคะสูตรคูณต้องแม่นนะคะ3 1เป็น3นะคะเรียบร้อย3 5 15อันนี้ก็เรียบร้อยนะคะข้างบนเหลือ5นะคะข้างล่างเหลือ1นะคะนำตัวที่เหลือนะคะตัวเศษนะคะคูณกันนะคะ2คูณ5เป็น10นะคะส่วนนะคะข้างล่างเหลือ1คูณ1ได้1นะคะบังเอิญว่าได้1พอดีเลยข้อนี้นะคะเศษ10ส่วน1ตัวนี้นะคะส่วนเป็น1เอาออกเลยก็ได้นะคะข้อนี้ตอบ10นะคะ ตอบ10นะคะ